พี่เหรียญมาเร็วโอ้ยกลัวแต่น้อง <laughs> โอ้ยอบอุ่นนะ
อ่ะนอนลงนอนลงเหรียญไม่ยังไม่ลุกลูกยังไม่ลุกนอนลงก่อนนอนลง
อบอุ่นจริงๆเล ย โอ้ เดี๋ยวโอ้ยเอ็นดู เยอะ สวัสดีค่ะ
นอนลงมา
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลิซ่าเหรียญทองแฟมิลี่นะคะ
สวัสดีครับแล้วลูกแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยต้อนรับพี่ใหญ่เลยเฮ้ย
สวัสดีครับเร็ว
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ ยกสูงด้วยยกก่อนยกขา
ดูแต่ละเชือก
สวัสดีครับสวย
โอ้ยมีแต่มอมแมมทั้งนั้นเลย ค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับอ่ะมาไปไปหาน้องเลยอ่ะยกขา
วันนี้พี่เหรียญจะไปหาน้องแล้วไปแบบโอ้โหเก๋ๆไปเลยลูกอ่ะอ่ะ
ยกขาเร็ว ยก ยกยกสูง
โหก็สูงอยู่นะลูก
ยกสูงเลย
ขาหนูน่ะก็สูงอยู่นะ
ยกสูงเลย
<laughs> ฮึบ
ยกก้าวขา
เออเอออ่ะน้องกลับมา <laughs> พี่เหรียญมาเร็วพี่เหรียญมาเร็วโอ้ยกลัวแต่น้อง
อ่ะยก
<laughs> เยอะ
อ่ะน้องออกก่อนน้องออกก่อนเดี๋ยวพี่จะเข้าไป
น้องน้องออกก่อนพี่จะเข้าไป
อ่ะยกขา ยกยกลูกยกอ่ะ
เฮ้ย ดูพี่ไม่กล้าไปแล้ว
ยก กลัวโดนน้องอ่ะคอยคอยลูกคอย
กลัวโดนน้อง อืมโอ้เนื้อหนัง
คอย อ่ะ
มอมแมมสุดๆไปเลย นี
เอาเอา
่
เอาเออ
แล้ว
เอาเออ
โอ้
ครั้งแรก
เยอะเยอะ
เอา เอาเออเอา
นั่นแน่ นั่นแน่ พูดน่ะ
เออเอา
ดู น้อยๆก็ไม่กลัวนะคะดูลิซ่าพี่ลิซ่ารักพี่เหรียญจังเล
เออเอา เออเอาเอาเหรียญเอา
ยลิซ่ารักพี่เหรียญจังเลยค่ะ
เอาเหรียญมานี่ลูกมานี่เร็ว
เยอะเยอะ แม่แม่พี่เหรียญมาหาเราแล้วแม่แม่ เยอะ เออ
ดีใจไหมลูกดีใจไหม
ดีใจไหมลูก
อ่ะเหรียญเหรียญเหรียญนอนลงเร็ว อ่ะ
เดี๋ยวนะเร็ว
อ่ะนอนลงเร็วลูกอ่ะนอนลงนอนลงคุกเข่าลงย่อตัวลง
อันนี้ อันนี้ เย
อ่ะนอน้ลงนอนลงเร็วให้น้องขึ้นหลังหน่อยอ่ะนอนลง
ให้น้องเล่นด้วยให้น้องเล่นด้ว
อ่ะนอนลง ย่อตัวลงเร็วนอนลง
ย
ย่อตัวลง
ดูแม่หยกแม่หยกไง
อ่าเออ
เยอะ เอ๊ะเอ๊ะ
อ่าขาหลังจัดส้วยๆลูกขาหลังเอออ่ะ
โอ เอ้ยไม่เอานะอย่าไปแอบดื่มนมแม่หยกนะเหรียญนะเหรียญ
อ่า
เฮ้ยดูทะเลียนใหญ่เลยแม่แม่ดูสิ
ถูกันแล้วถูกันแล้วอ่ะ
คันถูกัน
ถูกันแล้วเพิ่งอาบน้ำให้นะครับ
เพิ่งอาบน้ำยกครอบครัวเลยนะคะเนี่ย
เฮ้ย อ่า
เหรียญอย่าไปขโมยดื่มนมนะ
โอ้ เหรียญเดี๋ยวโดนโดนไม่หยกอะไรลูกอะไรอะไรเฮ้ย
นี่ เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะขาหลังจัดดีๆลูก ขาหลังจัดดีๆลูกขาหลังเร็ว
เนี่ย โอ้ยอบอุ่นนะ
อ่ะนอนลงนอนลงเหรียญไม่ยังไม่ลุกลูกยังไม่ลุกนอนลงก่อนนอนลงให้น้อง้ก่อนนอนลงอ่ะนอนลงอ้อนน้องอ้อนน้อง
อบอุ่นจริงๆเล ย โอ เนี่ย
อ้อนน้องหน่อยเอออ้อนน้องหน่อยอ่ะขาหลังด้วยขาหลังขาหลัง โอ้ดีใจดีใจ
เนี่ ยดีใจ เยอะโอ้
คุยเลยคุยกับพี่เหรียญใหญ่เลย
ลองรับกันแล้วค่ะ
อ่ะพี่เหรียญ อ่าขาหลังลูกขาหลังขาหลังลูกขาหลังลูกเออขาหลังวางขาหลังดีๆอ่าเออเอาลงเอา
เนี่ย เนี่ย
อ่ะ
นี่ดูท่าน้องจะรักพี่มากๆเลยนะคะ
เอาลงเอา
เนี่ย
เดี๋ยว
เอ
คุยกันแล้ว
อ
อุ้ยมีเสียงร้องมาจาก
ช้าไม่กลัวเลยลูก
ปอมแปมทักทายด้วยเอาเอา
ไม่กลัวแล้วค่ะ หนูไม่กลัวแล้วค่ะหนูชอบมากเลย
หนูรู้จักกันแล้ว
หนูรู้จักกันแล้ว
เอาพี่เหรียญ ลุกขึ้นลุกขึ้นลุก ขึ้นมานานแล้ว อ้าว
เดี๋ยวแม่ควานไปหยิบหญ้าให้น้องๆกินด้วยกันนะคะ นี่โอ้โห มัดไข่มัดมันเลยค่ะ <laughs> อร่อยอร่อย ไม่หยกอึอึแตกเลย <laughs> ไม่หยกชีแตกเลย
เหรียญดีใจไหมลูกดีใจไหม ดีใจไหมเออเหรียญดีใจใหญ่เลย
ดีใจมาก นี่ชา
ครั้งแรกครั้งแรกแบบแบบปล่อยสัมผัส
ณวันนี้เราก็มาถึงครอบครัวของเรานะคะลิซ่าเหรียญทองแฟมิลี่ดูตัวถูกันมาก เฮ้ยเฮ้ย
ต่างคนต่างช่วยถู
เฮ้ยลิซ่าหนูจะเสริมตรงไหนดีลูกเฮ้หนูจะเสริมตรงไหน
เอาลง เอาลง เอา
เฮ้ย ช้า ช้านั่นมันย่าพี่เหรียญนะลูก ของหนูอยู่ตรงนู้นนู่นไปยุ่งของแม่หนูนู่นให้พี่เหรียญเขากิน
ไม่หยกก็ไปคนละทิศละทางเลย
ที่ไปคนละทิศเพราะว่าอะไรนะห่วงอาหารกันนะ
หวงอาหาร
ช้า นะอย่าวิ่งตามตูดพี่เหรียญนะ
เหรียญเอา จับ
โอ้ยดูเฮ้ยอย่าไปแกล้งของพี่เขาลิซ่า โอ้ยร้ายนะเราเนี่ย
ปกติปกติก็เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวโอ้ยเอ็นดู เยอะ อันแน่ เป็นภาพที่น่ารักประทับใจมากๆเลยค่ะ
ถอยลูกถอยเหรียญ
อ้าย ช้าอย่าไปแอบดื่มนมพี่เหรียญนะนั่นน่ะ
เหรียญนะ
โอ้ย
อ่ะ
ไหน อุ้ยสีเดียวกันเลย เออเออเอากอดเอากันละเฮ้ยไอ้ยุด โอ้โอ้แม่หยกเรียกแล้วช้า แม่หยกเรียกแล้วอุ้ยติดพี่แล้ว ลิซ่าติดพี่เหรียญแล้วพี่เหรียญจะออกไปข้างนอกแล้วร้องไห้ใหญ่เลย พี่เหรียญจะไปแล้วอ่ะ โอ้
คุยคุย
ติดหนักมาก
คุยกับพี่เหรียญ
ปกติเราคุยกันข้ามคอกนะคะ
อ้าว จับ เอา
<laughs> อย่าสะกิดพี่แรงสิ <laughs> อย่าสะกิดพี่แรงสิ
จักรจี้จักร เอาเอานอนลง นอนลงลูกนอนลงเลย นอนลงเจ็บ ภูเขาลง นอนกินอ่ะนอนกิน เอา โอ้ลิซ่ากินนม
ลิซ่ากินนมลิซ่าหิวนมพอลิซ่าอาบน้ำแล้วก็เหนื่อย
ลิซ่าหิวนม ลิซ่าหานม เอาเออจำลูกจำ เอาเออ เอา เออจำจำลิซ่าจำเออ
ดูสิเตะพ่ออีกนะเมื่อกี้อ่ะ
เอ
เอ๊ะ
อพี่เหรียญมาหาลูกพี่เหรียญมาหา เออ โอ
เอ้๊ะ
คุยใหญ่เลยคุยใหญ่เลยดีใจดีใจ
ดีใจดีใจใหญ่เลย
เก่งมากลูกเก่งมากเออ
พี่เหรียญอุ้ยกินอย่างเดียวเลยพี่เหรียญเนี่ย อุ้ยจะตัวโตเท่าแม่หยกแล้วเหรียญ <laughs> เหรียญทองห้าขวบกว่าๆนะจะตัวโตเท่าแม่หยกแล้ว <laughs>
อะไรลูก เอาเหรียญเอา
อืมนี่ก็อ้อนพี่จังลิซ่าน้อย <laughs> ลิซ่าน้อยก็อ้อนพี่จังเลย
ถอนลูกถอน
ไปแล้วเหรียญทองบอกว่าเดี๋ยวลิซ่าไม่ขโมยดื่มนมพี่เหรียญจะกระจี <laughs> พี่เหรียญจะกระจี
อยากออกไปแล้วเหรอลูก
<laughs> ก็รู้ว่าลิซ่าจะมาขโมยดื่มนมเหรียญทอง
เอาลูกเอา
ได้ไงเห็นไหม <laughs> ติดพี่เหรียญงอมแงมเลย
เดี๋ยวพี่เหรียญอ่าพี่เหรียญออกไปก่อน
อ่าพี่เหรียญจะไปแล้วนะชา
ยกขาลูกยก
อันน่าโอ้ยดูจะไปด้วย
ยกขา
เฮ้ยโอ้โหนี่แน่
ยกเลย
เข้าแล้วก็ไม่อยากออกอะเหรียญทองหืโอ้เข้าแล้วก็ไม่อยากออกโอ้โหพอหนุ่มล่ำบึก อุ้ยลิชาพี่เหรียญจะไปแล้วนะ
ไหนไหนไหนอยากออกมาด้วยเปล่า
พี่เหรียญจะไปแล้วนะ อุ้ยงอแงแล้ว วิ่งงอแงแล้ว เด็กน้อยขบวนนำหน้าไปเลย
อะไรนี่ อะไรนี่
โอ้โห
โอ้
ไป <laughs> พอลูกอ่อน เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ยังยังไงยังเฮ้ยงอแงกันใหญ่เลย
เอามีการหวงย่า
โอ้ย
เหรียญทองหวงย่า
พี่ยังไม่มีของฝากกลับบ้านเลยใช่ไหมเหรียญทองพี่ยังไม่มีของฝากเลย
อ้าวเออจับ
<laughs>
อ้าว
เน่ ไอ้เยอะส่งจุ๊บด้วยไม่หยงเนี่ยโอ้ส่งจุ๊บด้วย อะไรกันเนี่ย นี่ลิซ่า <laughs> วิ่งตูดปลิวไปซะแล้ว <laughs> วิ่งตามพี่ใหญ่เลย <laughs> พี่ก็ไม่อยากไปซะด้วย พี่ก็งอแงไม่อยากจะไป เนี่ยเนี่ย <laughs> ยังยังจุ๊บกันไม่พออีก <laughs> ยังจุ๊บกันไม่พอ <laughs> โอ้ยช้า ไม่ได้ไปไกลซะที่ไหนอยู่ตรงนี้เองลูก <laughs> มีเด็กติดพี่หนึ่งอัตราค่ะ ติดจนหลงแม่ซะแล้ว <laughs> นั่นนี่ ชา เฮ้ยดีใจวะเนี่ย เออ ดีใจเปล่า <laughs> ดูล่าเริงมากเลยนะคะ นี่พี่เหรียญอยู่นี่เอง <laughs> นาง นางคะโอ้สวัสดีค่ะ น้องแช่ เฮ้ย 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 อันแน่แม่หยกก็ติดไปกับเขาด้วย ร้องคางใส่พี่เหรียญใหญ่เลย โอ้เข่าอ่อนเข่าอ่อน <laughs> ลิซ่าเข่าอ่อนเลยค่ะ เหรียญทองก็อยู่ตรงนี้เอง ถ้าชอบคลิปครอบครัวของน้องลิซ่าเหรียญทองแฟมิลี่นะคะ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปน่ารักคลิปใหม่ๆของช่องน้องลิซ่าในทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาทุกท่านไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย